ธุรกิจ Data Center Red Ocean อุตสาหกรรมดิจิทัล ตอนนี้ไม่ว่าใครก็หันมาให้ความสำคัญกับธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับ Data Center กันมากขึ้น เพราะ Data Center นั้นคือโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจในยุคดิจิทัล อย่างในประเทศไทยเองก็มีบริษัทต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาลงทุน Data Center กันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงภาคเอกชนของไทยเองก็เริ่มหันมาลงทุนในธุรกิจ Data Center กันมากขึ้น สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดดิจิทัลของไทยนั้นยังมีโอกาสเติบโตอีกมหาศาล โดยตัวเลขคาดการณ์จากกระทรวงดี อีคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจดิจิทัลปี หกแปด จะมีมูลค่า สี่จุดหกเก้า ล้านล้านบาท เติบโตเฉลี่ย หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ซึ่งขยายตัวกว่า จี ดี พี โดยรวมของประเทศ ซึ่งการเติบโตนี้มาจากการที่ไทยอยู่ในช่วงของการทำ Digital Transformation และความต้องการใช้งานด้านดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ การลงทุนเหล่านี้ก็มีข้อดีในเรื่องของการที่มีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาหมุนเวียนในเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ รวมถึงเป็นปัจจัยที่อาจทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางด้าน Data Center ในภูมิภาคนี้ได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่เม็ดเงินจริงๆที่หมุนเวียนนั้นก็คงไม่ได้มาก เพราะว่า Data Center เหล่านี้เป็น Data Center ที่ถูกสร้างโดยต่างชาติ นั่นหมายความว่าอาจจะมีรายได้ส่วนใหญ่กลับไปยังบริษัทแม่ในต่างประเทศ รวมถึงการจ้างงานก็อาจจะไม่ได้ใช้คนที่มากนัก นอกจากนี้ Data Center เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับการให้บริการ Cloud และ เอ ไอ ซึ่งหมายความว่าธุรกิจ Data Center เหล่านี้จะอยู่รอดก็คงต้องให้บริการ Cloud หรือเปิดให้ผู้ใช้บริการมาเช่าพื้นที่ ซึ่งก็คงไม่ง่าย เพราะว่าเจ้าตลาดก็เลือกที่จะลงมาสร้าง Data Center ของตัวเอง รวมถึงหากประเทศไทยไม่ได้มีการควบคุมผู้เล่นจากต่างประเทศ สิ่งนี้ก็อาจจะสร้างการ disrupt ให้กับธุรกิจในไทย แล้วก็เสียอำนาจต่อรองให้กับต่างประเทศไปในที่สุด ซึ่งจุดนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญที่จะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขและนโยบายที่ชัดเจน เพื่อสร้างสมดุลการค้าระหว่างประเทศ รักษาตลาดให้กับคนไทยต่อไป ซึ่งเราก็คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าตลาด Data Center ของไทยนั้นจะเดินไปในทิศทางไหน และจะมีผู้เล่นรายใหม่ลงมาเล่นในตลาดนี้อีกหรือไม่ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ